สวัสดีค่ะ同学们好สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนของ老师นะคะ今天老师来教你们第一课的生词วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนคำศัพท์ในบทเรียนที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ว่าวันนี้เราชื่อจะมาสอนคำศัพท์คำว่าอะไรบ้าง คำแรกนะคะ你们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ你好สวัสดี你好สวัสดี你好สวัสดี你们一起读ทุกคนอ่านพร้อมกันค่ะ เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะ เห็นรูปแบบนี้กำลังถือหนังสือและก็กำลังเขียนบนกระดาน อย่างนี้คือใครคะ คุณครูนั่นเองนะคะ แล้วคุณครูภาษาจีนอ่านดังนี้นะคะเหล่าชื่อเหล่าชื่อเหล่าชื่อคุณครูเหล่าชื่อคุณครู你们一起读อ่านพร้อมกันค่ะ เก่งมากค่ะ คำต่อไปเซียอีเกอร์โดเรมอนกำลังโบกมือบายบายอย่างนี้ แปลว่าลาก่อนหรือแล้วพบกันใหม่นะคะ你们跟老师读再见ลาก่อนหรือแล้วพบกันใหม่再见ลาก่อนหรือแล้วพบกันใหม่再见ลาก่อนหรือแล้วพบกันใหม่下一个เห็นเด็กผู้ชายสองคนหรือว่าจะมีมากกว่าสอง สาม สี่ก็ได้นะคะ เราเรียกเขาว่าพวกคุณ พวกคุณภาษาจีน你们跟老师读อ่านตามครูนะคะ你们พวกคุณ你们พวกคุณ你们พวกคุณ เก่งมากค่ะ คำต่อไปนะคะคำที่ห้าค่ะ เป็นรูปผู้ชาย รูปผู้ชายคนนี้นะคะ คือพ่อค่ะ พ่อภาษาจีน อ่านตามหลักชื่อนะคะ ป้าปะ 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 พ่อ ป้าปะ พ่อ ป้าปะ พ่อ โอเค คำต่อไปค่ะ เป็นคุณผู้หญิงกำลังอุ้มลูกอย่างนี้ต้องเป็นใครคะ คุณแม่ใช่ไหมคะอ่ะ你们跟老师读อ่านตามคุณครูนะคะมาม่าแม่มาม่าแม่มาม่าแม่你们一起读ทุกคนอ่านพร้อมกันอีกครั้งค่ะ เก่งมากค่ะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันหน่อยนะคะ อ่ะ อันนี้ทุกคนทำท่าตามเหล่าชื่อด้วยคำแรกคำนี้ แล้วพูดตามเหล่าชื่อนะคะ พนมมือขึ้นค่ะ พนมมือขึ้นแบบนี้แล้วพูดตามเหล่าชื่อนะหนีห่าว สวัสดี สวัสดี หนีห่าว เก่งมากค่ะ ต่อไปคำว่า เหล่าชื่อ คุณครู คุณครู เหล่าชื่อ เก่งมากค่ะ ไหนลองทวนนะคะหนีห่าว สวัสดี สวัสดี หนีห่าว เหล่าชื่อ คุณครู คุณครู เหล่าชื่อ เก่งมากๆเลยค่ะ คำที่สาม ทุกคน ใจเจียนนะคะ ทุกคนแบมือขึ้นแบบนี้ ชูมือขึ้นแบบนี้ แล้วก็โบกมือด้วยค่ะ ใจเจียนลาก่อน ลาก่อน ใจเจียน ใจโชยเปียนค่ะ ใจเจียนลาก่อน ลาก่อน ใจเจียน เก่งมากค่ะ ต่อไปคำว่าพวกคุณ พูดได้อย่างนี้นะ หนีเมิน พวกคุณ พวกคุณ หนีเมิน อีกรอบค่ะ หนีเมิน พวกคุณ พวกคุณ หนีเมิน เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ป้าปะ พ่อ พ่อ ป้าปะ ป้าปะ พ่อ พ่อ ป้าปะ 你们一起读ป้าปะ พ่อ พ่อ ป้าปะ จนป้าง ต่อไป มาม่า แม่ แม่ มาม่า ตามหนูชื่อนะคะ มาม่า แม่ แม่ มาม่า อีกรอบค่ะ มาม่า แม่ แม่ มาม่า เก่งมากค่ะทุกคนจำได้หรือยังคะ งั้นเรามาทวนอีกรอบนะ อ่ะ คำแรก ทำไงคะ พนมมือด้วย หนีห่าว สวัสดี สวัสดี หนีห่าว ต่อไป เหล่าชื่อ คุณครู คุณครู เหล่าชื่อ ต่อไปค่ะ ใจเจียน ลาก่อน ลาก่อน ใจเจียน อย่าลืมทำท่าด้วยนะ อ่ะ อีกรอบ ใจเจียน ลาก่อน ลาก่อน ใจเจียน ต่อไปค่ะ หนีเมิน พวกคุณ พวกคุณ หนีเมิน ป้าปะ พ่อ พ่อ ป้าปะ มาม่า แม่ แม่ มาม่า โอเค เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูรูปนี้นะคะ เป็นรูปเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายกำลังเดินเข้ามาในโรงเรียนตอนเช้าค่ะ อย่างนี้เราเจอหน้ากันวันแรกตอนเช้าเราต้องพูดว่าไงคะ สวัสดีใช่ไหมคะ สวัสดีทุกคนทำท่าสวัสดีค่ะ แล้วก็พูดภาษาจีนว่า นีห่าว แล้วเด็กผู้หญิงก็ตอบกลับเด็กผู้ชายว่า นีห่าว อ่ะ หนีเมิน พูดพร้อมกันค่ะ นีห่าว สวัสดี อ่ะ นีห่าว สวัสดี เก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ มีเด็กผู้หญิงกับคุณครู เวลาเราเข้ามาเรียนตอนเช้า เราเจอคุณครูเราสามารถพูดได้ว่า เหล่าชื่อหาว แล้วก็ก้มหัวลงเล็กน้อยนะคะ เป็นการทำความเคารพค่ะ หรือว่าทุกคนจะพูดว่า เหล่าชื่อหนีห่าว ก็ได้เหมือนกันค่ะ หนีเมิน跟老师读 ทุกคนอ่านตามเหล่าชื่อนะคะ เหล่าชื่อห่าว ก้มหัวเลยค่ะ เหล่าชื่อห่าว แล้วคุณครูตอบว่าไงคะ หนีห่าว สวัสดี อ่ะ ทุกคนอ่านตามครูค่ะ เหล่าชื่อห่าว สวัสดีคุณครู คุณครูตอบว่า หนีห่าว สวัสดีจ้า เก่งมากค่ะ คำต่อไป อันนี้นะคะ จะพานักเรียนมาทำแบบฝึกหัดนะ โอเค นักเรียนมา อันที่หนึ่ง นักเรียนดู ให้นักเรียนดูรูป เราชื่อมีรูปคำศัพท์ คำศัพท์อยู่ด้านซ้าย คำศัพท์เห็นไหมเป็นกล่องสีชมพู คำศัพท์ข้างบนเป็นกล่องสีชมพูเห็นไหมคะ นี่ตรงนี้ ตรงเมาส์ที่เราชื่อกำลังชี้ไป เป็นคำศัพท์กล่องสีชมพู คำนี้อ่านว่า เหล่าชื่อ เหล่าชื่อ เหล่าชื่อคำนี้ ทุกคนคิดว่าเป็นภาพบน หรือภาพล่างคะ อ่า ใครคิดว่าเป็นภาพบน ยกมือขึ้น ใครคิดว่าเป็นภาพล่าง ยกมือขึ้น เรามาดูเฉลยกันนะคะ ใครคิดว่าเหล่าชื่อเป็นภาพบน ยกมือขึ้นไว้นะ ไม่ใช่ เหล่าชื่อคำนี้นะคะ เป็นภาพข้างล่างค่ะ แปลว่าอะไรคะ คุณครู อ๋อ มีใครตอบถูกบ้างไหมคะ ต่อไปนะคะ ทุกคนดูรูป กล่องสีชมพูด้านล่าง อ่านว่า นี้ห่าว นี้ห่าว นี้ห่าวคำนี้นะคะ แปลว่า สวัสดี ซึ่งตรงกับรูปภาพด้านบนนะคะ สวัสดี นี้ห่าว ถูกต้อง มีใครคิดแบบนี้บ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไป ดูเป็นโดเรมอน โดเรมอนทำท่าโบกมือ bye bye ลาก่อน ภาพแรก bye bye ลาก่อน คำศัพท์ ภาพแรก bye bye ลาก่อน ภาษาจีนควรจะพูดว่าไงคะ 再见 หรือว่า 你们再见 หรือว่า 你们 คะ ทุกคนคิดว่าจะเป็นคำศัพท์ด้านบนหรือด้านล่างคะ อ่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ใครคิดว่าโดเรมอนคู่กับคำศัพท์ด้านบนยกมือขึ้น ใครคิดว่าโดเรมอนรูปนี้ เป็นคำศัพท์หนีเมินด้านล่างยกมือขึ้น เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ใครที่คิดว่าโดเรมอนกำลังบายบายอยู่เป็นคำศัพท์ด้านบนถูกต้องค่ะ คำนี้อ่านว่าจ่ายเจียนแปลว่าลาก่อน หรือว่าแล้วพบกันใหม่ คำต่อไปค่ะ รูปนี้รูปนี้ก็ต้องเป็นคำศัพท์คำว่าหนีเมิน เก่งมากค่ะ โอเค ถัดไปเซียเกอร์นะคะ อ่ะ หนีเมิน หนีเมินคิดว่า รูปภาพผู้ชายคนนี้ ควรจะเป็นคำศัพท์ที่หนึ่ง หรือคำศัพท์ที่สอง เราชื่อไก่นี่มันส่วนเจอให้ให้ทุกคนเลือกนะคะ ครูให้ทุกคนเลือก คำศัพท์ที่หนึ่งป้าปะ หรือว่าคำศัพท์ที่สองมาม่ะ เออ ใครคิดว่าเป็นคำศัพท์ที่หนึ่งบ้างยกมือขึ้น หรือใครคิดว่าเป็นคำศัพท์ที่สองยกมือขึ้นค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะ คำศัพท์ที่ หนึ่งนะคะ ป้าปะ ถูกต้องนะคะทุกคน นี่จะเป็นคำศัพท์ที่หนึ่ง ใครตอบมามา ผิดนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เห็นรูปผู้หญิง ผู้หญิงกำลังอุ้มเด็กอยู่ ใครคิดว่าเป็นคำศัพท์รูปที่หนึ่งยกมือขึ้น คำศัพท์คำนี้อ่านว่า ป้าปะ ป้าปะ ส่วนคำศัพท์รูปที่สองอ่านว่า มาม่า มาม่า ใครคิดว่าเป็นรูปที่หนึ่งยกมือขึ้น ใครคิดว่าเป็นรูปที่สองยกมือขึ้น โอเค เรามาดูเฉลยกันเลย คำศัพท์รูปที่สองถูกต้องนะคะ แต่ส่วนใครคิดว่ารูปนี้พูดว่าป้าป่าคือผิดนะคะ โอเค วันนี้ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เราได้คำศัพท์ทั้งหมดกี่คำเอ่ย วันนี้ทุกคนได้คำศัพท์ทั้งหมด หกคำ เก่งมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วย แล้วก็ นักเรียนทุกคนอย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์ด้วยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้จ่ายเจียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย